ใช่ไหมผมพูดแล้วผมแบบหัวร้อนจริงตอนนี้ผมหัวร้อนจีทุกคนคือผมพูดแล้วผมเสียความรู้สึกมากเว้ยตอนที่ลาปอต้ามาลงเชี่ยคนที่จะมาพลิกบาร์เซโลนาเราเว้ยคนที่จะ มาถึงผลงานแรกไอ้ห่าเมสซี่หลุดออกจากทีมโคตรสุดยอดปล่อยเมสซี่แล้วค่อยปล่อยกรีซมันแทนที่จะปล่อยกรีซมันก่อนค่าเหนื่อยกรีซมัน 800,000 ต่อสัปดาห์เพื่อใครยังไม่รู้ถ้าผมพูดต่อนี่มันจะยาวเลยนะคลิปนี้แม่ง2ชั่วโมงแน่ๆผมระบายผมด่ายับเลยผมควรพูดต่อหรือผมควรหยุดพูดทุกคนผมถามหน่อยดิผมถามทุกคนแค่มันร้อน ร้อนจัดเลย ไม่พูดนะ โอ้ยร้อนร้อนร้อนหัวร้อนเลยผมขอแป๊บนึงผมหัวร้อนเกินว่ะผมคุมตัวเองไม่ได้จริงผมขอพักแป๊บนึงผมหัวร้อนยันหูแล้วเนี่ย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKRIT นะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะครับก็เราจะมาพูดกันในประเด็นที่หลายๆคนน่าจะรู้มาบ้างแล้วหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นประเด็นเรื่องที่เมสซี่ต้องออกจากบาร์เซโลนาเนี่ยนะครับคือก่อนหน้านี้ผมก็เข้าใจในแบบที่ทุกคนเข้าใจแหละเดี๋ยวผมขอเท้าความไปก่อนจึงมีหลายคนนะครับที่ยังไม่ทราบว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยย้ายทีมเพราะอะไรคือบางคนยังไปจำภาพที่เมสซี่ขอย้ายทีมตอนที่โจเซฟมาเรียบาโตเมลเนี่ยยังเป็นประธานสโมสรอยู่ณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันย่ำแย่จริงๆนะครับทีมหรืออะไรเงี้ยคือบาโตเมลทำไว้เยอะจริงๆสำหรับบาร์เซโลนานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าเหนื่อยนักเตะที่โอเวอร์จนเกินไปอย่างเงี้ยครับอย่างอุมติตี้อย่างเงี้ยอย่างกิสมันอย่างเงี้ยโหค่าเหนื่อยนี่แบบสุดยอดเลยก็บาโตเมลก็ตอนนี้ก็รับโทษเรียบร้อยนะครับก็ไปชดใช้กรรมในคุกนะครับแต่ทีเนี้ยมันมีเรื่องที่ทำให้ผมต้องหงุดหงิดถึงขนาดที่แบบว่าในไลฟ์สดหลายคนน่าจะได้ฟังไปแล้วเนาะหรือใครอยากฟังแบบเต็มๆก็ไปฟังในไลฟ์สดนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ทั้งหมดเนาะ ผมใช้อารมณ์เยอะมากไปหน่อยเนี่ยผมก็เลยเลือกที่จะแบบว่ารอให้อารมณ์เย็นลงแล้วมีหลายคนในไลฟ์สดก็ยังบอกว่าให้ทำคลิปแยกไปเลยผมก็เลยมาทำนะครับ ถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆเริ่มต้นเลยเลโอเนลเมสซี่ส่งแฟกขอย้ายทีมนะครับแต่ด้วยความที่บาโตเมลบอกว่าลังทุกทางไม่ให้เมสซี่ออกนะครับเมสซี่ก็เลยเล่นจนหมดสัญญาในเดือนมีนาเนาะก็หมดสัญญาไปนะครับทางลาปอต้าก็ได้เลือกตั้งแล้วก็เป็นประธานสโมสรทางลาปอต้าเนี่ยโอ้โหตอนที่เลือกตั้งเนี่ยก็ประกาศเลยว่าผมจะทำทุกทางให้เลโอเนลเมสซี่อยู่ในทีมผมจะเซ็นสัญญากับเขาดูหอมหวานมากๆครับนะตอนนั้นดูยังไงก็ไม่มีทางที่เลโอเนลเมสซี่เนี่ย จะย้ายทีมแน่นอนยังไงเมสซี่ก็ต้องอยู่กับเราเนี่ยในความรู้สึกผมนะตอนนั้นนะผมจะเล่าเป็นฉากๆจากความรู้สึกผมนะผมอาจจะไม่มีข้อมูลที่แน่นมากไม่ได้มีข้อมูลที่เป๊ะมากแต่เอาจากที่ผมจำได้และอารมณ์ผมนะก็ณช่วงเวลานั้นเมสซี่ไม่ได้เล่นนัดสุดท้ายด้วยเนาะเพราะตอนนั้นเหมือนปล่อยให้เมสซี่พักเบรกไปให้ไปเตรียมตัวกับทีมชาติไปลุยโคปาเลยเมสซี่ก็ไปลุยโคปาก็แข่งชนะได้เป็นแชมป์โคปาอเมริกามาเราก็คิดว่าโอ้โห สบายแน่บาซ่าเซ็นสัญญาเมสซี่สบายๆแล้วก็พอรู้มาข่าวก็มาเรื่อยๆโรมาโน่ก็บอก 100% แน่นอนนู่นนี่นั่นเราก็โอ้โหสบายใจเลยกูได้ต่อสัญญาเมสซี่เว้ยกูได้ดูเมสซี่ในสีเสื้อบาร์เซโลนาต่อไปสุดท้ายมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุผลเท่าที่ผมรู้นะคือ1ทางบาร์เซโลนาเนี่ยมันเป็นตั้งแต่ยุคบาโตเมลแล้วครับที่ให้ค่าเหนื่อยนักเตะสูงมากเลยนะครับและทีเนี้ยช่วงนั้นเพื่อนๆน่าจะรู้ว่าเพราะเหตุผลอะไรที่ทำให้สโมสรทั่วโลกเนี่ยสูญเสียรายได้ก็คือโควิดถูกไหมครับโควิดทำให้ทุกสโมสรในโลกแย่นะครับการเงินภาวะการเงินแย่มากแต่บาร์เซโลนาเนี่ยหนักมากนะครับโดนผลกระทบเต็มๆนะครับความจริงมันมีส่วนแต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่โดนจากโควิดมันโดนมาจากบาโตเมลนี่แหละจากค่าเหนื่อยที่ให้จนโอเวอร์นะครับจนทีมเป็นหนี้โอ้โหเป็นกี่พันล้านไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ทีนี้ทางลาลิก้าเนี่ยก็ไม่ได้ผ่อนปลนอะไรให้เลยนะครับก็ต้องทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยต้องลดเพดานค่าเหนื่อยของทีมลงจาก4ล้านนะครับให้เหลือ1ล้านเลยทำให้ยังไม่สามารถเซ็นสัญญาเลโอเนลเมสซี่ได้นะครับในช่วงเวลาหนึ่งเนาะในช่วงที่เมสซี่ไปพักเบรกหรืออะไรอย่างเงี้ยไปเตะทีมชาติก็ยังไม่สามารถให้เมสซี่ต่อสัญญาได้เพราะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องเพดานค่าเหนื่อยก่อนนะตอนนั้นเราก็โอ้ยเดปายมาว่ะเดปายนี่ฟอร์ม peak ๆเลยนะฟอร์มกำลังดีมากครับตอนอยู่กับลียงเนาะโอ้ฟอร์มดีมากได้มาโอ้ดีใจเพราะว่ากรีซมันเราก็พูดตามตรงฟอร์มไม่ได้ดีเท่าตอนอยู่กับแอตมาดริดถูกไหมก็ไม่ได้ปังครับย้ายมาก็ไม่ได้ปังนะแล้วก็ เอามาตรงนี้แล้วก็มีกรีซมันอาจจะดีขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็โอ้โหฟอร์มใจเรากำลังมาเลยเดปาย pre-season เล่นดีโอ้โหเมสซี่มาสบายแล้วทีนี้สุดท้ายทางลาปอต้าเขาก็บอกว่าไม่สามารถต่อสัญญาเลโอเนลเมสซี่ได้เนื่องด้วยเหตุผลทางเพดานค่าเหนื่อยนะครับโอ้โหทุกคนคิดดูนะจากวันที่เรารู้ว่าเนี่ยมันจะเป็นวันที่เซ็นสัญญาเลโอเนลเมสซี่แต่กลับกลายเป็นวันอำลาเมสซี่ซะงั้นผมก็เสียใจโมโหหงุดหงิดผิดหวังทุกอย่างครับร้องไห้เลยครับนั่งร้องไห้อยู่ ทนไม่ได้จริงๆครับผมแบบรับไม่ได้ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าลาลิก้าเนี่ยเป็นตัวร้ายถูกไหมครับทางปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยก็เพดานค่าเหนื่อยเกินนะทุกคนรู้ไหมแต่เพียงแค่ว่าลีกเขาเนี่ย ผ่อนปลนให้เนื่องด้วยสภาวะโควิดเนี่ยเขาก็เลยผ่อนปลนให้แต่ทางลาลิก้าไม่ผ่อนครับด้วยความที่ผมเข้าใจนะอันนี้เท่าที่ผมเข้าใจนะเอาแบบว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันหลายคนน่าจะได้ไม่ต้องมาโวยผมก็คือทางลาลิก้าเนี่ยไปตกลงข้อเสนอจากดีลของ CVC ก็คือจะขอ 10% รายได้แบบถ่ายทอดสดอะไรเงี้ย 10% จากทุกทีมในลาลิก้าแล้วจะให้เงินกู้ตามมีเรตติ้งเท่าไหร่อะไรเงี้ยบาร์เซโลนาก็จะได้ประมาณแบบ200ล้านกว่าหรืออะไรเงี้ยคือถ้าเซ็นมาเนี่ยถามว่าสามารถชดเชยเพดานค่าเหนื่อยให้กับเลโอเนลเมสซี่ได้ไหมให้เลโอเนลเมสซี่ต่อสัญญาได้ไหมอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้นะครับทางลาปอต้าก็บอกนะตอนนั้นว่าไม่ได้แต่ทางลาลิก้าเนี่ยเหมือนจะผ่อนให้ถ้า บาร์เซโลนาเซ็นเนี่ยจะผ่อนให้นะอะไรเงี้ยก็คือตอนแรกลาปอต้าเนี่ยเหมือนจะเซ็นนะครับแต่อยู่ๆไม่รู้เพราะอะไรนะไปคุยกับทาง ของทางเรอัลมาดริดอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเขาก็ไม่เอา แล้วก็มีอีกทีมนึงผมจำไม่ได้ว่าทีมอะไรก็ไม่เอาเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแล้วก็อีกทีมนึงไม่เอาเป็น3ทีมที่ไม่เอาประมาณนั้นมั้ง ก็เลยทำให้ไม่สามารถต่อสัญญาเลโอเนลเมสซี่ได้ทางลาปอต้าก็บอกไม่เอาหรอกมันเสียตั้ง900ล้านอ่ะไม่คุ้มนะครับหลังจากนั้น ผมก็อ่านข่าวตามข่าวอ๋อมันเพราะเหตุผลนี้เราก็เลยทำความเข้าใจว่าโอเคเข้าใจแต่มันก็มีความรู้สึกว่ามันเร็วไปไหมวะที่จะต่อสู้เพื่อเซ็นสัญญาเมสซี่เนี่ยเร็วไปไหมทำไมถึงยอมแพ้ง่ายจังหรืออาจจะมองอีกมุมนึงว่าอ๋อจะได้เหลือเวลาให้เมสซี่ไปเซ็นสัญญากับทีมอื่นซึ่งเอาจริงๆถามผมนะ1วันสุดท้ายอะเมสซี่ยังไปเซ็นกับปารีสได้เลยเพราะปารีสเขาอยากได้เมสซี่อยู่แล้วถูกไหมไม่ว่าทีมไหนก็อยากได้เมสซี่ทั้งนั้นแหละครับงงเหมือนกันว่าทำไมลาปอต้าเลือกที่จะปล่อยเมสซี่ออกไปทั้งอย่างนั้นครับปล่อยฟรีงงจริงๆนะแล้วผมก็ได้มีแต่ความรู้สึกงุนงงว่าทำไมมันต่อไม่ได้วะ ไหนๆแล้วอ่ะคุณก็จะแบบไม่เอากิสมันใช่ไหมคุณตอนนั้นกิสมันยังไม่นั้นเนาะก็จะมีพอหลังจากเมสซี่ออกไปเมสซี่ต้องย้ายทีมอย่างเงี้ยเราก็ยังมีความรู้สึกว่าอ้าวกิสมันยังอยู่ได้ทำไมคุณไม่เลือกปล่อยกิสมันออกไปวะทำไมไม่เก็บเมสซี่ไว้เป็นผมอ่ะทุกคนก็ได้ที่นั่งดูอยู่คุณเลือกใครระหว่างกิสมันกับเมสซี่กิสมันค่าเหนื่อย 800,000 ทำไมถึงยังเล่นอยู่ต่อได้วะผมงงมากก็เนี่ยถ้าคุณไปคุยกับเมสซี่ให้ค่าเหนื่อยเขาลงมาเหลือสัก 200,000 500,000 อะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าเมสซี่ยอมเล่นนะแล้วก็ให้เป็นเงินโบนัสไปแบบว่ายิงครบ30ประตูเอาไปอีก2ล้านอะไรเงี้ยก็ให้เขาไปอะไรอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมแต่ทำไมเลือกที่จะเก็บกิสมันไว้แล้วปล่อยเมสซี่ออกแต่สุดท้ายพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็ปล่อยกิสมันกลับไปแอตมาดริดด้วยการยืมตัวหรือไงเนี่ยแล้วก็ไปซื้อขาดที่หลังอะไรเงี้ยมั้งอุมติตี้อย่างเงี้ยโอเคค่าเหนื่อยเยอะคุยกับเขาแบบว่าฟอร์มไม่ดีเลยเนี่ยไม่ให้ลงแต่ก็เก็บแล้วค่าเหนื่อยก็สูงทำไมไม่ยอมแบบจ่ายฉีกสัญญาแบบให้มันเป็น free agent ไปเลยใช่ไหมหรือคนอื่นที่ค่าเหนื่อยสูงๆอย่างเงี้ยเพื่อนในทีมอ่ะก็คุยกันดิปีเก้อย่างเงี้ยลดค่าเหนื่อยไปดิปีเก้เขาก็อันนั้นอยู่แล้วอ่ะแขวนสตั๊ดที่นี่อยู่แล้วก็ขอลดค่าเหนื่อยไปเลยคุยไปเลยคนในทีมอีกหลายคน ทำไมไม่คุยทำไมคุณไม่เลือกที่จะรั้งเมสซี่ไว้คุณแบบไม่ทำหลายๆทางเลยเหรอหรือว่าคนในทีมมันไม่ยอมลดค่าเหนื่อยจริงๆอันนี้คือความรู้สึกผมนะตอนนั้นนะความคิดผมนะตอนนั้นว่าทำไมวะทำไมถึงเก็บกิสมันไว้นะตอนนั้นใช่ไหม แต่พอผ่านมาสักพักหนึ่งครับ ก็กรีซมันก็ย้ายออกไปคนนู้นก็ออกไป นู่นนี่นั่นหลังจากนั้นผมก็ตามมาดูเมสซี่ที่ปารีสแซงต์แชร์แมงโอ้ผมลืมพูดตรงนี้ไปเลย วันที่อำลาเนี่ย เมสซี่เขาก็เป็นคนพูดเองใช่ไหมครับวันที่อำลาสโมสร บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะย้ายออกสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าเมสซี่ย้ายออกเพราะอะไรก็ฟังแล้วก็เข้าใจได้แล้วนะครับไม่ใช่มาว่าแบบย้ายออกเพราะเงินเพราะนู่นเพราะนี่เพราะนั่นนะครับรู้ได้แล้วเนาะก็วันที่แถลงการก็โอ้โหเศร้ามากนะครับสุดท้ายก็ไปเซ็นสัญญาที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ มันก็เป็น ความเศร้าเลยนะ หลังจากนั้นนะครับผ่านมาเมื่อ4วันที่แล้วครับตอนนี้ วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่18 4วันที่แล้วผมไปเห็นโพสต์หนึ่งของคุณเจมส์ลาลิก้านะครับ พี่เจมส์ลาลิก้าเนี่ยเขาก็จะเป็น นักข่าวที่ทำเกี่ยวกับ ลีกลาลิก้าเนาะเขาก็โพสต์หนึ่งผมก็ไปนั่งอ่านลาปอต้าเนี่ยไปคุยสัญญากับ CVC อยากจะกู้อยากจะเอาเงินก้อนนี้มาใช้มันมีคำหนึ่งที่ผุดขึ้นมาในหัวผมเว้ยแบบว่าเฮ้ยนี่มันเกมการเมืองไหมเพราะเมสซี่ใหญ่กว่าสโมสรเหรอคุณถึงไม่รั้งตัวเขาไว้ตอนโรนัลดินโญ่คุณก็ทำแบบนี้คุณก็ให้โรนัลดินโญ่ออกอันนี้ผมคิดนะหลายคนอาจจะค้านผมก็ได้ผมเชื่อว่าลาปอต้าแม่งทำเพื่อสโมสรแหละ มันทำเพื่อสโมสรอยู่แล้วมันรักสโมสรแหละมั้ง ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่พอมาเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยถ้ามึงจะมา เซ็นสัญญายอมเอา CVC เงิน CVC อ่ะทำไมไม่เซ็นตั้งแต่แรกวะเพราะลาลิก้าแม่งก็พูดเองว่ามันจะหาทางเซ็นสัญญาให้เมสซี่เล่นต่อได้คุณคิดว่ามันน่าหงุดหงิดไหม ผมเนี่ยอาจจะพูดแบบสลับไปสลับมาหรืออะไรอย่างงี้นะแต่สำหรับผมเนี่ย แม่งเจ็บใจมากเจ็บใจมากนะครับจากคนที่เราคิดว่าโอ้โหแม่ง เขาต้องกลับมาทำให้บาร์เซโลนาเรายิ่งใหญ่ กลับมาวางแผนโปรเจกต์ดีๆไม่ซื้อตัวโง่ๆเหมือนบาโตเมล ไม่ยอมไปทุ่มเงิน140ล้านเดมเบเล่120ล้านคูตินโญ่120ล้านกรีซมันอย่างเงี้ยคงไม่มีอะไรอย่างนี้ละคงมาแบบโอ้โหแม่งเสริมฮาแลนด์แน่ฮาแลนด์มาแน่ไอ้คนนู้นคนนี้เก่งๆมาแน่กลับกลายเป็นผลงานที่เขาทำคือ ปล่อยให้ลีโอเนลเมสซี่ย้ายทีมแบบฟรีๆปล่อยให้คนสำคัญของเรา ปล่อยให้คนที่ดีที่สุดตลอดกาลออกไปอย่างนั้น ออกไปเฉยๆเลยอ่ะผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มัน รับไม่ได้ถ้าเขาเซ็นนะ ถ้าเขายอมเอาเงินจาก CVC เนี่ยถ้าเขาเอาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แย่ ห่วยแตกมาก กลืนน้ำลายตัวเองมากๆ ตอนแรกผมไม่เอาผมไม่เอาหรอกอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายมาเอาเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึก ระเบิดเลยอ่ะผมโมโหมากครับ จากที่ไลฟ์สดเพื่อนๆลองไปดูเลย ทุกคนลองไปดูได้เลยครับมันเป็นอารมณ์ที่ผมเดือดดาลแบบโกรธจนพอได้พูดออกไปคือผมเก็บกดมาผมก็ไม่ได้อยากจะพูดประเด็นนี้สักเท่าไหร่หรอกผมไม่ได้อยากจะทำคลิปแบบนี้สักเท่าไหร่หรอกเพราะมันเป็นเหมือนว่าผมแบบว่า มานั่ง อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนไม่ move on จากเมสซี่สักทีอะไรเงี้ยเหมือนแบบผมดูเป็นคนที่แบบว่าอวยเมสซี่จนเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ ผมเลยไม่ค่อยอยากทำหรอกแต่ มันน่าพูดอะแบบทำไมวะถ้ามึงจะเลือกมาเซ็นตอนเนี้ยมึงไม่เซ็นตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้เมสซี่ยังไม่ย้ายทีมทีมก็ไม่ต้องมาอยู่อันดับประมาณเนี้ยคือผมเสียใจตรงไหนรู้ไหมทุกคนผมอะดูนะดูบ้างบาร์เซโลนาดูบ้าง แต่ผมทำใจดูไม่ได้จริงๆครับ ไม่ใช่ว่าทีมแย่หรือทีมอะไรนะทีมแย่ผมดูได้เว้ยผมก็แค่บ่น ผมแค่นั่งบ่นโอ้ทีมเล่นไม่ดีคนนั้นเล่นไม่ดีแค่นั้นเองทีมแย่ แต่ พอมันไม่มีเมสซี่อ่ะ มันดูแล้วมันรู้สึกแบบ อะไรเนี่ย เก็บกรีซมันไว้ทำไมอะตอนนั้นน่ะถ้าปล่อยกรีซมันไปตอนนั้นน่ะค่าเหนื่อยลดมา 800,000 ถูกปะเซ็นเมสซี่ไม่ได้เลยเหรอ ฉีกอุมิตี้แม่งไปดิ สักเท่าไหร่เชียวค่าเหนื่อยมันก็ต้องลดไปอีก 200,000 น่ะไม่ได้เลยเหรอวะ ไปขอซีเนียร์ในทีมอ่ะปีเก้ใครอีกอะอัลบา อะไรพวกเนี้ยไปขอให้มันลดค่าเหนื่อยลงไงเมสซี่ก็ขอให้เขาลดค่าเหนื่อยลงให้คนอื่นเอาเป็นโบนัสไปอะนะให้ทุกคนเข้าใจนะว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้เดี๋ยวพอพ้นสถานการณ์โควิดเมื่อไหร่เดี๋ยวมาเคลียร์กันมาอะไรนี่นู่นนี่เนี่ยกันไม่ทำ งง เก็บกรีซมันนะครับ สุดยอดจริงๆคือผมไม่ได้บอกว่าทั้งหมดมันเป็นความผิดลาปอต้านะ มันก็ผิดมาตั้งแต่บาโตเมลละแต่ผมก็แบบ มันผิดหวังจริงหลายคนอาจจะงงกับสิ่งที่ผมพูดอาจจะแบบไอ้นี่มันพูดกลับไปกลับมาพูดอะไรวะคือแบบผมไม่รู้จะ ผมแบบผิดหวังจน ผมโกรธจนผมแบบยังไงอะพูดแบบไม่รู้เรื่องอะ คือผมเป็นอย่างนั้นเลยอะตอนเนี้ย มันผิดหวังจริงๆครับที่เราต้องมาเสียนักเตะอย่างเมสซี่ออกไปด้วย อะไรแบบอย่างเงี้ยเกมการเมืองแบบเนี้ยแล้วถ้าแม่งแบบเซ็นจริงๆนะผมจะทำคลิปออกมาด่าลาปอต้าเลยเว้ยถ้ามึงเซ็นตั้งแต่ตอนนั้นป่านนี้เมสซี่ก็ยังอยู่กับทีมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ฟังมาด้วยกันมันก็อาจจะเป็นคลิปที่ผมระบายความรู้สึกออกมาในฐานะแฟนบอลนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมได้รับมาเนี่ยผมก็อ่านมามันอาจจะข้อมูลที่จริงหรือไม่จริงผมก็ไม่ทราบแต่เท่าที่อ่านมามันก็มีประมาณนี้นะครับ มันก็มีหลายสำนักเล่นประเด็นนี้เหมือนกันแล้วก็ผ่านมือพี่เจมส์ลาลิก้ามาเนี่ยผมคิดว่า ไม่น่าพลาดนะครับก็ขอบคุณทางเพจ เจมส์ลาลิก้าแล้วก็ขอบคุณข้อมูลทางพี่ขวัญลามาเซียด้วยที่ทำให้ผมแบบว่ามีข้อมูลบ้างนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรมากแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับจากทางหลายๆทางนะครับสปป.ลาวกัมพูชาประเทศไทยเองด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หรือแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจผมด้วยนะครับ THEKRIT เหมือนกันนะครับลิงก์เพจผมอยู่ใต้ description นะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ